สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากแรกเดือนธันวาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปากแรกเดือนธันวาคมของปีนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สองดาบ สัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงปัญหาและอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่สองดาบนั้นเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารเป็นหลักนะครับ ถ้าเป็นปัญหาอุปสรรคของชีวิตก็คือการทะเลาะเบาะแว้งความเห็นแย้งกันนะครับ ของคนรักคู่รักกันมากกว่านั่นเอง นั่นก็หมายความว่าคู่รักคนรักของชาวราศีพฤษภในช่วงของปากแรกเดือนธันวาคมนั้น อาจจะมีปากเสียงกันบ่อยหน่อย เนื่องจากว่ามีความคิดมีสไตล์การใช้ชีวิตมีมุมมองต่างๆ ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ คือทะเลาะกันเฉยๆนะฮะ ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะต้องมีการเลิกราหย่าร้างกันนะครับ ผมอาจจะโกรธกันบ้างงอนกันบ้าง สิบ นาที สิบห้า นาที เดี๋ยวก็มาคืนดีกันใหม่แบบนี้นั่นเองนะครับ ไพ่สองดาบนี่นะฮะ อย่างที่ผมบอกว่าความหมายหลักๆนั้นเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร บางท่านนั้นอาจจะได้ติดต่อสื่อสารเรื่องการเรื่องงานกับคนที่อยู่แดนไกล บางท่านนั้นอาจจะได้คุยกับเพื่อนที่อยู่แดนไกล หรือว่าติดต่อกับคนรักที่อยู่แดนไกลแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเรานึกย้อนไปนะฮะ เมื่ออดีตนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมานี่ โลกของเราไม่เหมือนกับตอนนี้นะครับเมื่อก่อนนั้นการติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่แดนไกล จะต้องส่งจดหมงจดหมายในลักษณะแบบนี้ โดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าอยู่จังหวัดไกลๆ กว่าจะไปถึงนี่นะครับ ก็ต้องใช้เวลา เจ็ด วัน สิบ วัน ถ้าเป็นต่างประเทศนี่เผลอๆนะครับ เป็น สิบห้า วัน เป็นเดือนอย่างนี้นั่นเองนะครับ จดหมายนั้นค่อยจะไปถึง แต่ในยุคปัจจุบันนี่การติดต่อสื่อสารต่างๆ สะดวกมากๆ เทคโนโลยีใหม่ๆนี้ทำให้เราอยู่ใกล้กันมากขึ้นนั่นเองนะครับเราพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ ผ่านทางสมาร์ทโฟน ผ่านทางแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ แบบเห็นหน้าค่าตากันได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่มุมใดของโลกว่างั้นเถอะนะฮะ ขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ สะดวกสบายอย่างแน่นอน ฉะนั้นวันเวลานี่มันผ่านไป เทคโนโลยีใหม่ๆนั้น ก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ ฉะนั้นถ้าหากว่ามีไพ่สองดาบนี่ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของปักแรกเดือนธันวาคมนั้น อาจจะให้เวลาเกี่ยวกับทางด้านของการติดตามข้อมูลข่าวสาร เหตุบ้านการเมือง หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะให้เวลากับสื่อโซเชียล ให้เวลากับสังคมออนไลน์มากขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงของเดือนธันวาคมนั้น เป็นเดือนสุดท้ายของปีบางที การงานต่างๆของท่านค่อนข้างเร่งนั่นเอง ระวังว่าเสียการเสียงานได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่สองดาบนั้นยังตีความหมายได้ว่าธุรกิจการงานที่จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวาคม ก็คือธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรใหม่ๆในลักษณะแบบนี้ หรือว่าการค้าการขายที่ผ่านสื่อออนไลน์ ผ่านโลกโซเชียลนี่นะครับจะดี คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายที่มีการไลฟ์สดขายสินค้าต่างๆ ยอดขายก็จะดีขึ้น ก็จะมีคนมาติดตามมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือไม่นะฮะคนที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับคนที่เป็นครีเอเตอร์คนที่ผลิตคอนเทนต์ต่างๆ ผ่านทางสื่อออนไลน์นี่นะฮะบางทีคลิปของท่านอาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่ง กลายเป็นคลิปไวรัลเมื่อโพสต์ไปไม่นานเลยนะครับมีคนเข้ามาดูมาชมยอดวิวเป็นแสนเป็นล้านอย่างรวดเร็วตัวท่านเองนั้นก็จะมีชื่อเสียงเพียงในชั่วข้ามคืนนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าในยุคปัจจุบันนั้น คนจะมีชื่อเสียงเนี่ยใช้เวลาวันสองวัน คนก็รู้จักกันทั่วโลกแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภก่อนที่จะไปคุยถึงไพ่ใบต่อไปแล้วแล้วก็เรามาคุยกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าเดือนนี้นะครับเป็นเดือนสุดท้ายของปีก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะวันเวลานี้ผ่านไปเร็วเหลือเกิน ก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านเลยนะครับที่ตัวท่านเองนั้นต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงชะตาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนปีใหม่กันแล้วนี่ดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นหรือไม่ขอให้ตัวท่านเองนั้นติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ของผมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าเป็นเรื่องของการเช็คดวงนั้นหนึ่งปีนะครับควรที่จะมีโอกาสได้เช็คสักหนึ่งครั้งสองครั้งอย่างนี้จะดีมากๆเลยนะครับตัวเราเองนั้นจะได้วางแผนชีวิตได้ถูกนั่นเองนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมนั้นตัวท่านเองจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ดวงการงานของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่มีอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับวงการศึกษานะครับเช่นเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์อย่างนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งวงการคุณหมอก็คือบุคลากรทางการแพทย์นั่นเองก็จะดีนะครับเป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นเภสัชกรเป็นบุคลากรทางการแพทย์จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์ก็จะดีเหมือนกันเช่นบางท่านนี่นะครับที่เปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลายอันนี้ก็จะดีนะครับหรือไม่บางท่านที่มีแผงพระให้เช่าวัตถุมงคลต่างๆดีมากๆด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภเมื่อตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชมาอยู่ตรงนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมนั้นตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านมีโอกาสทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในลักษณะแบบนี้ในช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนมกราคมนั้นหลายๆท่านก็มีการวางแผนที่จะไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไปไหว้สิ่งที่ท่านนั้นเคารพบูชาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองมีโอกาสได้ร่วมทำบุญนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นสิริมงคลกับชีวิตนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมนั้นแม้ว่าตัวท่านเองจะเดินทางใกล้ไกลก็ตามแต่นะครับตัวท่านเองนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองจะแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะครับแม้กระทั่งคนที่ไม่หวังดีต่อตัวท่านคนที่คอยอิจฉาริษยาอริศัตรูทั้งหลายนะครับในที่สุดแล้วเขาจะแพ้ภัยแพ้พ่ายตัวเองนั่นเองเพราะว่าตัวท่านเองนั้นตามที่ผมได้บอกไปว่ามีเทพเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะครับเพราะว่าไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นหมายถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นั้นยังหมายความว่าธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวจะดีชาวราศีพฤษภนะครับที่ทำงานหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนำเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนั้นจะดีมากๆเลยนะครับคนที่ให้บริการที่พักเช่นพวกโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์รวมไปถึงพวกโฮมสเตย์ก็จะดีพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆคึกคักอย่างแน่นอนในช่วงของเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ ไพ่ The Fool ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนยังแหล่งธรรมชาติอากาศในช่วงนี้ดีมากๆแล้วนั่นเองนะครับอากาศเย็นหลายๆท่านมีโอกาสที่จะไปพักผ่อนไปหย่อนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนธันวาคมนั้นก็มีวันหยุดยาวอยู่หลายวันเหมือนกันนะครับหลายๆท่านก็เลยอาจจะไปขึ้นเขาขึ้นดอยไปสัมผัสกับลมหนาวไปสัมผัสกับอากาศเย็นๆไปดูทะเลหมอกอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องไปในช่วงนี้แหละนะครับถ้าหากว่ามีโอกาสแล้วก็ควรที่จะไปเติมพลังชาร์จแบตให้กับตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้ากันบ้างนี่คือไพ่สองไม้เท้า ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็นแบ็คหรือว่าส่งเสริมสนับสนุนคล้ายๆกับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองไพ่สองไม้เท้านี่ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของท่านนั้นอาจจะได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติอาจจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติบางท่านนั้นถึงขนาดที่ว่าจะต้องเดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะครับเพื่อไปทำงานเพื่อไปท่องเที่ยวเพื่อไปศึกษาต่อแบบนี้ก็ได้นั่นเองธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกถ้ามีไพ่สองไม้เท้านั้นถือว่าดีมากๆอะไรที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติจะดีต่อผู้ที่เกิดราศีพฤษภเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปต้องระมัดระวังไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Devil นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็คือความอยากความลุ่มหลงทางด้านของกิเลสตัณหาความอยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมีซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในตัวตนของมนุษย์ทุกคนนั่นแหละใครไม่อยากรวยใครไม่อยากมีชื่อเสียงใครไม่อยากโด่งดังบ้างเนาะก็มีทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าตัวท่านเองนั้นควบคุมมันได้ตัวท่านเองนั้นก็จะแสดงออกได้น้อยลงนั่นเองแต่ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภควบคุมมันไม่ได้ตัวท่านเองนั้นอาจจะตัดสินใจทำอะไรที่ไม่แคร์ใครเลยนะครับไม่สนใจว่าสิ่งนั้นมันจะผิดหรือถูกให้ระวังนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความอะไรต่างๆเรื่องของคนที่ไม่เห็นด้วยเรื่องของสังคมที่จะกดดันอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไพ่ The Devil นั้นยังหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภอาจจะได้ทำธุรกิจเทาๆเช่นธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านของพวกของมึนเมาทั้งหลายพวกยาเสพติดนะครับพวกการพนันพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆในยามค่ำคืนแบบนี้เป็นต้นนั่นเองการวิ่งต้งวิ่งเต้นใต้ตรงใต้โต๊ะอะไรประมาณนี้ก็ได้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของผิดกฎหมายของหนีภาษีอะไรประมาณนี้ต้องดูให้ดีด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Devil นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของกามารมณ์คือความต้องการทางเพศนั่นเองนะครับซึ่งอาจจะไม่มีขอบเขตตัวท่านเองนั้นอาจจะไปคบกับคนที่มีเจ้าของไปคบกับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังด้วยนะครับว่าจะเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายไพ่ The Devil นั้นยังตีความหมายได้ว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีอย่างไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งเป็นไพ่สองดาบเทคโนโลยีนี่นะครับมีความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับกลโกงต่างๆนั้นก็จะแนบเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองฉะนั้นตัวท่านเองนั้นระวังด้วยนะครับบางทีอยู่ที่บ้านนี่นะฮะอาจจะมีข้อความเข้ามามี call center center เข้ามาอย่าโลภนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราสังเกตดูนี้นะฮะก็คือความโลภอะไรต่างๆนี่นะครับเขาจะมาชักชวนให้ไปลงทุนเอาเงินเท่านั้นเท่านี้มาลงทุนไม่นานผลกำไรหรือว่าเงินนั้นจะเข้ามามากกว่าเดิมเป็นสามเท่าสี่เท่าชีวิตจริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันยากมากๆเลยนะครับกว่าที่เราจะได้เงินมาแต่ละบาทสองบาทนี่นะครับฉะนั้นขอให้ท่านคิดถึงหลักความเป็นจริงไว้ด้วยอย่าไปลุ่มหลงเกี่ยวกับทางด้านของสิ่งที่เขาเสนอมาไม่เช่นนั้นตัวท่านเองนั้นจะถูกหลอกถูกโกงหมดตัวได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Devil นั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของปักแรกเดือนธันวาคมกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินการทองของท่านในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญก็หมายความว่าดวงการเงินการทอง การทำมาค้าขายการงานของท่านนั้น จะหาเงินได้ง่ายมากขึ้น หาเงินได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ในช่วงที่ผ่านมานั้นต้องยอมรับเลยนะครับว่าเศรษฐกิจบ้านเราเศรษฐกิจโลกต่างๆนั้นค่อนข้างฝืดเคือง แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนธันวาคม เป็นเดือนสุดท้ายของปีเป็นช่วงไฮซีซั่นผู้คนออกเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนกันเยอะมากขึ้น ผู้คนกล้าที่จะใช้เงินมากขึ้น ก็จะทำให้ธุรกิจการค้าการขายการงานของท่าน หาเงินได้มากขึ้นได้ผลกำไรมากยิ่งขึ้น พูดง่ายๆก็คือว่าจะมีเงินเข้าเยอะถ้ามีไพ่ใบนี้ แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น บางทีตัวท่านเองอาจจะวางแผนเอาไว้แล้วว่า ถ้ามียอดเงินเข้ามาเยอะๆ หรือว่าได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา อาจจะเอาไปซื้อนั่นซื้อนี่ บางทีอาจจะซื้อเพื่อเป็นรางวัลให้กับชีวิต อย่างเช่น อยากจะได้กระเป๋านี่มานานแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง พอเงินเข้าก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ตามมาอยู่อย่างนี้นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเป็นไพ่ใบนี้ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับ คราวนี้เราไปที่ไพ่สามเหรียญอยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แห่งโชคลาภทางการเงิน คนที่ได้ไพ่ใบนี้จะได้เงินได้ทรัพย์เข้ามา เป็นรายได้พิเศษที่ไม่ใช่รายได้ประจำไม่ใช่เงินเดือนนั่นเองนะครับ อย่างเช่นบางท่านนั้นจะได้ค่าคอมมิชชั่น ค่าส่วนต่างอะไรประมาณนี้ หรือว่ามีคนให้เงินให้ทรัพย์มาก้อนใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขายประกันทั้งหลาย คนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเป็นเซลล์ อาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ หรือแม้กระทั่งมีโชคมีลาภได้เงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะฮะสำหรับความหมายของไพ่สามเหรียญ ส่วนไพ่แปดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภท่านใดที่เอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจการค้าการขาย จะได้ผลกำไรก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภท่านใดที่เอาเงินไปลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญต่างๆ ตัวท่านเองนั้นก็จะได้ผลกำไรก้อนใหญ่เข้ามาด้วยเช่นกัน ถ้าถามว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น มีโชคในการเล่นหุ้นเทรดหุ้นไหม ถ้ามีไพ่แปดเหรียญก็บอกว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น คือนักเล่นหุ้นตัวยง นักลงทุนตัวยงเลยก็ว่าได้ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภดวงการเงินของท่านยังมีไพ่ใบนี้ นี่คือไพ่สิบเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หกโอ้ถ้าพูดถึงไพ่สิบเหรียญแล้วเราก็ดวงการเงินใหญ่มาก คนที่ได้ไพ่ใบนี้ไม่ต้องพูดมากเลยนะครับ ร่ำรวยอย่างแน่นอนมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ไพ่สิบเหรียญนี่คือไพ่แห่งโชคลาภทางการเงินไพ่สิบเหรียญนี้คือไพ่มหาเศรษฐีนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ติดประกาศมานานแล้วแต่ว่าขายไม่ได้สักทีในช่วงของปักแรกเดือนธันวาคมนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วจะตกลงซื้อขายกันได้รับเงินรับทรัพย์ก้อนใหญ่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งคนที่อยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์หรือว่าคนที่รับฝากขายบ้านมือสองคนที่เป็นเจ้าของโครงการต่างๆถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่ายอดขายจะดีนั่นเองส่วนคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้เงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ฉะนั้นถ้าหากว่ามีไพ่สิบเหรียญนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับชาวราศีพฤษภว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่มากๆตั้งแต่หลักแสนหลักล้านตั้งแต่หกล้านไปจนถึงสามสิบล้านเลยทีเดียวนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นดวงการเงินที่ดีมากๆบางท่านนั้นจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาสรุปแล้วก็คือว่าชาวราศีพฤษภนั้นถ้าพูดถึงดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมตัวท่านเองนั้นจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชคนที่ได้ไพ่ใบนี้นี่นะครับบางทีดวงความรักของท่านนี่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คนที่เป็นโสดนะฮะอาจจะโสดต่อไปอย่างนี้หรือถ้ามีคนรักเข้ามาจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับถ้าเป็นไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ The Fool นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สามก็คือความเจ้าชู้มีเสน่ห์นั่นเองผู้ที่เกิดราศีพฤษภนี่ถ้ามีไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าเจ้าชู้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่คือคบไปเรื่อยคบไม่เป็นตัวเป็นตนในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับจนกว่าอายุจะมากพอนั่นเองถึงจะหยุดนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Devil แล้วก็ไพ่ The Lover นะครับสองตำแหน่งนี้นะฮะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันให้ระมัดระวังนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะเจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านก็ได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นแฟนของท่านมีการคบซ้อนในลักษณะแบบนี้หรือว่าตัวท่านเองนั้นมีคู่มีคนรักอยู่แล้วอยู่ๆก็มีคนเข้ามาในชีวิตทำให้ตัวท่านเองนั้นเกิดความหวั่นไหวมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้าหากว่าสานต่อคบต่อให้ระวังด้วยนะครับว่าจะเกิดปัญหากับคนรักกับครอบครัวของท่านได้เช่นเดียวกันกับไพ่ The Devil นี่นะครับแต่ว่าไพ่ The Devil นั้น จะค่อนข้างรุนแรงมากกว่าหนักกว่านั่นเองนะครับเรื่องของกิเลสตัณหาความอยากทางกามารมณ์นี่นะครับบางท่านนั้นอาจจะไปคบกันแบบลับๆกับคนที่มีคู่มีแฟนมีเจ้าของอยู่แล้วในลักษณะแบบนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับว่าจะเกิดปัญหาใหญ่ๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายพูดง่ายๆก็คือว่าไม่คุ้มกับความสุขของท่านนั่นเองนะครับไพ่ The Devil นั้นยังตีความหมายได้ว่าคุณผู้ชายชาวราศีพฤษภมีโอกาสนะครับที่จะมีกิ๊กมีกั๊กมีคนเข้ามาในชีวิตของท่านถ้าว่าตัวท่านเองนั้นไม่มีความมั่นคงทางจิตใจพอก็มีโอกาสที่จะสานต่อคบกันแบบลับๆแบบไม่เปิดเผยนั่นเองนะครับ ส่วนคุณผู้หญิงชาวราศีพฤษภนี่นะครับถ้าตีความหมายเกี่ยวกับไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ The Devil ถ้าว่ามีผู้ชายมารักมาจีบมาชอบท่านนี่นะครับต้องดูให้ดีๆศึกษาดูใจกันไปให้นานไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบเร่งนะครับความรักของท่านในครั้งนี้ต้องดูใจกันไปนานๆนั่นเองนะครับให้ระวังด้วยนะครับว่าคนที่เข้ามาจีบมาชอบท่านนั้นเขาจะไม่ได้รักท่านจริงเขาอาจจะมีวัตถุประสงค์อื่นๆแอบแฝงอยู่หรือไม่ให้ระวังด้วยนะครับว่าผู้ชายคนนี้เขาอาจจะมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วให้ระวังว่าตัวท่านเองนั้นจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาตกเป็นเมียเก็บของเขาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่สองไม้เท้านี่นะฮะถ้าเป็นคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่จะเข้ามาในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือว่าจะเป็นคนในเอเชียบ้านเรานี้ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ